ครับมาตรายอดจันทร์นะครับครูโรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปรางครับ จากการที่ได้เรียนรู้กระบวนการเสวนาและ dialogue นะครับกระบวนการเสวนาทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ต้องต้องมีผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ ยิงคำถามนะครับถามคำถามให้ผู้เข้าร่วมเสวนาเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนใน กระบวนการ dialogue นะครับก็ก็จะต้องมีการกำหนดกติกาของผู้ร่วมวงเสวนานะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันในทั้งสองรูปแบบ แต่ทั้งสองรูปแบบก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเสวนาและ dialogue เนี่ยต่างก็ทำให้เราเกิดความคิด เกิดสิ่งที่เราจะสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ อย่างสบายใจนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยว สิ่งที่แต่ละคนได้นำเสนอ ทำให้เราได้ฝึกการฟังเชิงลึกนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ย เขานำเสนอแนวคิดหรือหลักการอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ได้เรียนรู้จากวงเสวนาแล้วก็ dialogue นะครับส่วนที่จะนำไปปรับใช้นะครับ ก็เริ่มจากการ ฟังเชิงลึกให้มากขึ้นนะครับเรียนรู้ เสียงของตัวเองมากขึ้น ฟังผู้ร่วมเสวนาให้มากขึ้นนะครับทำความเข้าใจในสิ่งที่ คนที่เรากำลังสนทนาด้วยเนี่ยให้มากขึ้นแล้วก็ เก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาพูดทั้งจากที่เป็นเสียงที่เราได้ยินแล้วก็ จากสิ่งที่อยู่เบื้องลึก ในสิ่งที่เราได้ยินด้วยอันนี้ก็จะนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นขอบคุณครับ